คืนก็เดินทางมาถึงนะคะ พี่อิสระพามานะคะ 4 ทุ่มกว่านะคะ ฮะ ก็ไปกรุงเทพก็ว่าจะ พอดีสาวปานก็ทำใบนัดนะคะ เขาเรียกว่าใบนัดออนไลน์นะคะ ติดต่อกับทางคุณพยาบาลนะคะ คุณพยาบาลก็ประสานงานให้นะคะ แต่มันเข้าอะไรนะคะ เรียกว่าเข้าเว็บ บอกเข้าอะไรนะคะ เรียกว่าเข้าแอปนะคะ ไม่ได้นะคะ แต่ใบนัดที่โรงพยาบาลมันยังมีอยู่นะคะ ค่ะ ก็เลยไปขอใบส่งตัวนะคะ เพื่อที่จะไปรักษานะ สาวปานก็รอรถประจำทางนะคะ มาอยู่นะ ณ ที่นี้นะคะ ก็จะเข้าสกลนครนะคะ ค่ะ เดี๋ยวรอรถประจำทางก่อนเนาะ ไม่รู้มาตอนไหน รถประจำทางก็น่าจะเกือบๆ 7 โมงเช้านะคะ ค่ะ วิวที่กกอก นี่จะทำอะไรให้พี่อิสระกินนะคะ น้องงัวนะคะ ไม่ได้อยู่ต้อนรับพี่อิสระนะคะ วันนี้ขอทำธุระก่อนนะคะ พี่อิสระนะคะ ค่ะ มีแต่เดินทางกับเดินทางนะคะ ค่ะ ไปกรุงเทพเมื่อกี้นี่ก็ไปหาพี่อ๋อยนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เพื่อนก็จองเครื่องไว้ให้ก่อนนะคะ ตั้งนานแล้วนะคะ ตั้งนานเพื่อนอยากให้ไปนะคะ เพื่อนก็อยากให้ไปเนาะนะคะ ก็เลยไปหาผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะ ที่กรุงเทพด้วยนะคะ สำหรับเมื่อวานนี้นะคะ ก็นี่แม่ออฟนะคะ นี่นะคะ รถประจำทางก็มาแล้วนะคะ อันนั้นก็ตาจารี่ ไป อันนี้ไปเอาแผ่นซีดีนะคะ การรักษานะคะ ค่ะ พรุ่งนี้ก็จะไปขอใบส่งตัวนะคะ หรือไม่ก็ถ้ามาทันช่วงเที่ยงนะคะ จะขอได้หรือเปล่า วันนี้วันจันทร์เนาะ เป็นวันหยุดด้วยนะคะ ค่ะ ต้องเดินทางไปกรุงเทพอีกรอบนึงนะคะ FC ดูทุ่งนานะคะ ดูนาข้าวก่อน ไหนส่องดูพี่อิสระก่อน พี่อิสระอยู่บ้านไร่ภูหลวงนะคะ ดูแอดมินอ้อมมาจ่ายค่ารถโรงเรียนนะคะ นี่แอดมินอ้อนะคะ กรีดยางมาจ่ายค่ารถโรงเรียนนะคะสาวปานก็เพิ่งจ่ายไปนะคะ สำหรับค่ารถโรงเรียนของลูกชายนะคะ ค่ะทุกเดือนทุกเดือนก็จะจ่ายค่ารถโรงเรียนนะคะ กับคันนี้นะคะ เพราะว่าเป็นรถรับส่งนักเรียนด้วยนะคะ ข้าวก็เริ่มเหลืองแล้ว สามแยก ดู ดูพ่อฟื้นทำอะไรอยู่ พัฒนาแปลนหมดเลย ดูพ่อฟื้นไลฟ์สดอยู่